ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Car Update เจ็ดร้อยแปดสิบหก ซึ่งเรานำเสนอการพัฒนาล่าสุดโดดเด่นที่สุด และบางครั้งก็เหนือความคาดหมายที่สุด ในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะเจาะลึกสิ่งที่คนรักรถกระบะหลายคนรอคอย นั่นคือ Isuzu เค บี Space Cab ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นวิวัฒนาการทางวิศวกรรม ที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อผู้ขับขี่ที่ให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่ง การใช้งานจริง และความทนทานในระยะยาว และในบทวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยรายละเอียด การอัปเกรดที่ซ่อนอยู่และความตั้งใจในการออกแบบที่เป็นความลับที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่น นกว่าใครเริ่มจากสิ่งแรกที่คุณสะดุดตานั่นคือรูปลักษณ์ภายนอก Isuzu เค บี Space Cab ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และทรงพลังตามแบบฉบับของ เค บี เสมอมาแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่เฉียบคม และทันสมัยยิ่งขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ดูดุดันเส้นสายโครเมียมที่โดดเด่นยิ่งขึ้น และชุดไฟหน้าเลดความเข้มสูงที่ออกแบบมาเพื่อสื่อถึงความมั่นใจและสมรรถนะการออกแบบ Space Cab เสริมรูปลักษณ์ด้านข้างด้วยสัดส่วนห้องโดยสารที่ขยายใหญ่ขึ้นเน้นย้ำถึงประโยชน์ใช้สอย และสไตล์ที่ลงตัวทุกเส้นสายล้วนมีจุดประสงค์ทั้งเพื่อเอ สริมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ หรือเสริมสร้างความแข็งแรงของโครงสร้างรถกระบะ Isuzu ให้ความสำคัญกับความทนทานมา โดยตลอดแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่งที่เหนือชั้นแผงตัวถังใช้เหล็กกล้าแรงดึงสูงผสม ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยลดน้ำหนักโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่ง นับเป็นการปรับปรุงที่สำคัญยิ่ง เพราะโครงรถที่เบากว่า ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น การควบคุมรถที่ดีขึ้น และอายุการใช้งานของโครงสร้างที่ยาวนานขึ้น ส่วนกระบะท้ายได้รับการปรับปรุงด้วยรังเสริมแรง และวัสดุบุผนังที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งทนทานต่อ ความร้อนรอยขีดข่วนความชื้นและสารเคมีได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้าสำหรับผู้ใช้ที่บรรทุกเครื่องมือเครื่องจักรหรือวัสดุก่อสร้างนี่อาจเป็นหนึ่งในการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ แต่พลิกโฉมวงการ เบื้องหลังความแข็งแกร่งของ Space Cab เค บี ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่การปรับแต่งระบบส่งกำลังขั้นสูง Isuzu ยังคงรักษาปรัชญาดีไซน์ที่เชื่อถือได้แต่ด้วยการเผาไหม้ที่สะอาดขึ้น และประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ สองจุดห้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร เลือกติดตั้งได้ มาพร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำชิ้นส่วนภายในลดแรงเสียดทานแอร์